มันได้เล่นน้ำแล้ว เฮ้ย อ้าว อ้าว
หอมผักสะแงงเนาะ
หอมแล้วนี่ ต้นใหญ่อยู่ที่ข้างนี่
บอก นี่เด้นี่เด้
โอ้เธอสนุกจังเลย เอาเอาเอาแม่แบบนี้เอา
โอ้มันละหัวกระโปรง
อืม
อุ้ยแกงอัน
คือว่ามันเป็นกอเป็นกอ เนาะ
อืม
เดี๋ยวยางร่มเด้อ ห้อยสิไข่เด้อ ม่วนเสร็จแล้ว ม่วนเสร็จแล้วนะ มาเดินมาเดินมา
สองป้าหลานเก็บผักสะแงง ไปใส่มกป่าแกงหน่อไม้แซ่บๆหอมขึ้นยัง
มาพี่ทางนี้
โอ้ยพี่พี่พี่กำลังขึ้นเป็นนานพี่
หืม
พี่กำลังขึ้นเป็นนานเลยพี่อืม
ข้าวหอม ว้าย
อืม
ว้ายเธอสนุกจังเลยมานี่ลูกมานี่
<laughs>
นี่นี่ป้าจะบอกนี่นี่เธอเก็บเนี่ยต้นนี้น่ะเก็บขึ้นมาลูกเอานี่ไง เนี่ย หอมไหม หอมไหมดมดูสิ
นางบ่เคยมายางเหรียญทองนา
น่าอุ้ยมวนหลาย
อืมอื
โอ้ย
ม อืมอืม
นี่
พูดน่ะ ป้าด
เดี๋ยวนั่งจะลอย
ข้าวหอมลูก
อืม
ป้าก็เก็บผักสะแงง หลานก็ย่ำขี้ตุ่มอยู่บุบะบุบะอยู่
มามา
อืม